ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA Story มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหาอยู่หากินนะครับมาเลาะเบิงเห็ดกระด้าง นะครับในระหว่างที่ หาเห็ดกระด้างนะครับขอนนี่ ตอนแรกก็บ่รู้แล้วว่ามีแนวอื่นนอกจากเห็ดแล้วนะครับ คือก้มเก็บเห็ดเอา ในเห็ดประมาณห้าหกดอกเอาอยู่ขอนนี่ ก้มเบิงเห็ดครับ ปรากฏว่าเห็นบินออกนะครับ ว่ามันแม่งอย่างตอนแรกนะเบิ้งเราเป็นเพิงครับเพิงกวน นี่ ผมก็เลยเอา มีดนะครับสาบเบิ้งปรากฏว่าเป็นไม้ที่เริ่มผุแล้วนะเบิ้งส่งจะเป็นก็เอาง่ายนะครับผมก็เลยฟันเบิ้ง ก็เลยให้เป็นโกนนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาไฟจุดแล้วก็เอาควันเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ แม่เพิงนะครับสงบลงเอาง่ายนะครับ แต่ว่าบ่ตายครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งกันไปเรื่อยครับ นี่นะครับเป็นวิธีการอูดนะครับใส่ควันเข้าไปอูด หาหญ้าที่มันแห้งๆนะครับมาจุดแล้วก็เอาใบ หญ้าหรือว่าใบไผ่ที่เป็นเปลี่ยนใส่อยู่นะให้มันเกิดควัน เข้าไปอูดนะครับ ซองเห็นห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวทำเบื้องน้ำกันไปเรื่อยครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วนะครับในการเอาเผิ่งเพราะว่าเกิดมากับไม่เคยเอาจักเทื่อ ไม่เห็นว่ามันเป็นกระซับง่ายนะครับขอนสามารถเอามีดฟัน ไปถึงโพรงไม้ได้ผมก็เลยลองเอาลองเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมเอาไปอวดแล้วนะครับแล้วก็เปิดช่องทาง ให้เดี๋ยวเห็นห้างนำนี่ก็ถือว่าห้างใหญ่อยู่นะครับ เป็น เพิงโกนนะครับอยู่ในโกนไม้อยู่ใน โพรงไม้นะครับถือว่าเป็นการเอาแค่แรกแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่เคยเอา เดี๋ยวมาลุ้นกันไปครับ นี่ครับ วันนี้เอาไปแล้วส่วนหนึ่งครับแต่ว่า เมื่อเห็นน้ำหวานนะครับคิดว่าห้างน่าจะเริ่มห้างนะ คิดว่าห้างน่าจะเริ่มห้างแล้วนี่สังเกตบ่นี่ มันมีลูกไม่ยังเลยน้ำห้างแล้ว นี่ส่วนที่ได้มานะ พอใส่ได้อยู่ตัวนี้ครับนี่ นี่ ครับนี่คือผลงานการเอาเพิง เอาเพิงกวนเทื่อแรกนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นหัวน้ำหวานอยู่เดี๋ยวไปคนเบิ่งอีกครับ ครับผมสรุปแล้วนะครับหลังจากที่ไปเบิ่งดีๆแล้วนะครับปรากฏว่า ห้างนี้บ่มีน้ำหวานนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าห้างมันเริ่มจะห้างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ได้ส่วนที่เป็น เป็นห้างเป็น ส่วนที่เป็นรังนะครับมีลูกอ่อนตัวอ่อนอยู่สามารถนำไป กินได้นะครับเนี่ยส่วนนี้กินได้เยอะ แต่ส่วนนี้ก็ห่างแบบนี้นะครับอันนี้คือมันห่างแล้ว น้ำหวานบ่มีนะครับมีน้ำหวานติดอยู่นิดน้อยหนึ่ง พอดีซิมอยู่นะครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเฮ็ดก็ได้บ่กี่ดอกนะครับ พ่ออยู่คอนเดียวคอนที่พ่อเพิงนี่แหละครับ เห็นเฮ็ดแล้วก็เลยเอาเพิงต่อนะครับ เห็นเฮ็ดแล้วก็เก็บเอาเฮ็ดเสร็จแล้วก็เห็นเพิงบินออกจาก หูนะครับก็เรียกว่าเป็นเพิงเพิงโกน ผมก็เลยเอาลองเบิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการเอาเพิงเกิดมาบ่เคยเอาจักเทื่อ ก็ได้อยู่นะครับขอบคุณพี่น้องปองไปสุผู้สุคนครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA Story นะครับเบิ่งคลิปเจ้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกับสุผู้สุคนบ่เจ็บบ่จน ไปแล้วสวัสดีครับ